ทุกคนคะช่วง Healthy Skill วันนี้นะคะมะปรางจะพาทุกคนค่ะมาเสริมสร้างทักษะใหม่ๆนะคะ เห็นชุดแบบนี้ใช่แล้วค่ะมะปรางนัดกับครูอีฟนะคะ มาเรียนโยคะกันแต่ว่าเป็นโยคะที่ทำได้สบายๆที่บ้านนั่งทำนอนทำแต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ทุกคนคะเราอยู่กับครูอีฟแล้วค่ะครูอีฟนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโยคะของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ที่จะมาสอนเราโยคะง่าย ๆ สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกคนเลย วันนี้จะเป็นท่านั่ง
ใช่ค่ะ
ท่านั่งนี่คือช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
หลักๆก็จะเป็นการฝึกความแข็งแรง ความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ฝึกลมหายใจ
มาค่ะมะปรางพร้อมแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วมาทำด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากท่าแรกกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวคราวนี้หันหน้า เดี๋ยว มาหากัน
หันหน้าหากัน
จะ ใช่ค่ะ ท่านี้จะเป็นท่าวัวและแมวค่ะ ก่อนที่จะมาเล่นโยคะค่ะ ควรทำสมาธิก่อนเป็นการกำหนดลมหายใจของตัวเอง พอเรามีสมาธิแล้วค่ะ การทำอะไรเราก็จะค่อยลื่นไหล แล้วเรามีสมาธิกับสิ่งที่เราทำอยู่ งั้นเราเริ่มท่าแรกเลย
ได้เลย
ค่ะ มาค่ะ อันนี้คือกางขานะคะ ตั้งเข่าขึ้น ความกว้างของหัวเข่าค่ะประมาณช่วงไหล่
นี่จะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆวางมือไว้ทางด้านหน้า ความกว้างของแขนนะคะ จะอยู่ประมาณช่วงไหล่เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆแอนหลังนะคะ เงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ โก่งหลัง คางชิดอก หายใจเข้า แอนหลัง เงยหน้าขึ้น ท่านี้นะคะจะช่วยยืดเนี่ยค่ะ แกนกลางลำตัวหลังของเรามาเลยนะคะ หลังล่างค่ะ แล้วก็จะมีตรงท้องของเรา หลังจากนั้นนะคะท่าชุดต่อไปนะคะ จะเป็นท่าสุนัขแลลมหรือสุนัขก้มหน้านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆตั้งปลายเท้านะคะ ตั้งเท้าขึ้นมา
ค่ะ
ดันตัวดันสะโพกขึ้นค่ะ
อึ๊บ
ค่อยๆกดส้นเท้าลงให้แนบชิดติดพื้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วค่อยๆดึง นะคะ หัวไหล่นะคะ หลังของเรานะคะ ไปให้ใกล้กับ หน้าอกมากที่สุดนะคะ ค้างไว้นะคะเหมือนเดิม 30 วินาทีจนถึง 1 นาทีนะคะ
ตึงมากทุกคน
ตึงไหมคะ อันนี้จะรู้สึกตึงบริเวณตรงช่วงน่องของเรานะคะ
ใช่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 
ตั้งแต่แฮมสตริงลงไปเลยจนถึงน่องของเรา หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆหายใจเข้าค่ะ วางหัวเข่าลงนะคะ แล้วค่อยๆยืดตัวไปด้านหน้าเลยค่ะ เซตต่อไปเลยเป็นงู
อึ๊บ นี่เป็นงูแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นท่างู
เมื่อกี้มี
เมื่อกี้เป็นสุนัขก้มหน้าค่ะแล้วก็มาท่างู
สุนัขก้มหน้า ค่ะ
จะเป็นท่าต่อเนื่อง โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หายใจออกนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น ดึงก้นของเรานะคะ ให้ไปติดกับส้นเท้า โอเคค่ะ ยืดออกไปเลย ให้ก้นติดกับส้นเท้าเลยนะคะ แล้วค่อยยืดแขนออกไปให้สุดนะคะ เป็นท่าทารกค่ะ
อ้าว
ค่ะวางศีรษะให้ติดพื้นเลย ท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่แบบ ทุกคนทุกเพศทุกวัยชอบจริงๆเพราะว่ามันผ่อนคลายจริงๆค่ะท่านี้
อืมแต่มันก็แบบตึงอยู่หน้าขาเหมือนกันเบาๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงช่วงหัวไหล่เลยอะค่ะเป็นการเหมือนยืดสะบักยืดหัวไหล่ไปอะค่ะ หลังจากนั้นหายใจเข้าค่ะยกศีรษะขึ้นค่ะผ่อนคลายหายใจออก้
โอ ยเป็นท่าแบบ
สบายไหมคะ
เป็นท่ายืดที่ดีมากเลยอะค่ะ
ค่ะอันนี้ยังไม่จบนะคะยังมีอีกท่าหนึ่งยังมีอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวขออีกท่าหนึ่ง
คือเหมือน ยังไม่จบนะคะเนี่ย ได้เลยค่ะแต่ว่าเหมือนแบบสำหรับคนที่เป็นแบบออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่ทำงานเกร็งไม่รู้ตัวท่านี้มันแบบเป็นท่านั่งที่ได้ไหล่ได้หลังได้แกนกลางจนถึงขาเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวขออีกท่าหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็สำหรับแบบว่าเหมือนกันเลยค่ะหลังแล้วก็ผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนเพิ่มไปอีกสักท่าหนึ่ง
ได้
ค่ะจะเป็นท่าอูฐ
ท่าอูฐ
ท่าอูฐค่ะงั้นเดี๋ยวเราทำกันเลยดีกว่าค่ะค่ะท่าอูฐก็จะเริ่มต้นเหมือนท่าทารกเลยนะคะแต่คราวนี้เราจะตั้งเท้าขึ้นมา
ค่ะ
ในท่านี้ค่ะ
อืม
ยันเข่าขึ้นมาค่ะโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะค่อยๆวางมือทีละข้างค่ะไปจับที่เท้าของเรา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แอนขึ้นมา ใช่ค่ะแล้วคราวนี้เงยหน้ามองบนเพดานเลยค่ะ กำหนดลมหายใจเข้าออกเหมือนเดิมนะคะค้างไว้30วินาทีจนถึง1นาที โอเคค่ะหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยๆปล่อยแขนทีละข้างค่ะขึ้นมา หายใจออกผ่อนคลาย โอเคค่ะเราสามารถทำวนไปวนมาได้นะคะในแต่ละชุด
สุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากค่ะคือมันเป็นท่าที่แบบ เอาจริงๆเหมาะทั้ง ผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆระหว่างวันน่ะทุกคนเวลาเราทำงานแบบหนักๆเหนื่อยๆมุดใต้โต๊ะเราทำเลยนะ
มันเป็นช่วยเรื่องยืดเหยียดเรื่องกล้ามเนื้อเรื่อง stretching อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถช่วยผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีข้อควรระวังไหมคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นโยคะทำที่บ้านไม่ได้มีครูสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราควรจะต้องระวังไว้เลยเวลาเล่นโยคะ
ข้อควรระวังค่ะก็คืออย่างที่บอกเลยอย่างที่ถามไปว่าเจ็บไหมคะตึงไหมคะคือเอาแค่พอตึงพอนะคะอย่าเล่นจนถึงเจ็บคือท่าทุกท่าคือทุกคนสามารถเล่นได้เพราะว่าเป็นท่าที่ง่ายเบสิกแล้วก็ไม่อันตรายเรายังไม่ได้ไปถึงขั้นที่แบบว่าโหต้องแบบ
อืม
ใช่ค่ะ คือทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้ แต่คือข้อควรระวังก็เนี่ยค่ะ ให้กำหนดจุดของเราคือให้รู้สึกตึง อย่าให้เจ็บ
ค่ะ
สมมุติว่าเราตึงแล้วโอเค ไม่ต้องฝืนนะคะว่าฉันได้อีก ฉันได้อีก ฉันขออีก กล้ามเนื้อฉีก กล้ามเนื้ออักเสบ
สุขภาพร่างกายการตึงการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นเลย
ก็ควรที่จะ stretching ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย เพื่อเนี่ยค่ะลดการบาดเจ็บเลย
จริง ดังนั้นค่อยๆทำดูร่างกายเราไปเรื่อยๆที่สำคัญเราต้องโฟกัสกับลมหายใจและตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ขอบคุณครูอีฟมากค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะได้เคล็ดลับทริคดีๆสำหรับการออกกำลังกายที่บ้านไปแล้วอย่าลืมเอาไปทำตามนะคะทำได้บ่อยๆอย่างที่ต้องการเลยค่ะที่สำคัญนะคะกำหนดลมหายใจให้ดีค่ะถ้าเกิดว่ามึนก็พักไม่รักก็พอว้ายไม่เกี่ยว
ค่ะ
<laughs> ช่วงหน้านะคะรามาสตอรี่นะคะมีอะไรดีๆมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนติดตามด้วยค่ะ